ประเทศไทยอยู่รอดมาได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเรียนว่าหลักคิดของท่านผิดอย่าทำยิ่งทำยิ่งเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองนะครับวันนี้ทำปุ๊บนะครับอีกวันผมเขียนบทความสั้นๆนะอกว่าเป็นหลักคิดที่ผิดและจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองปรากฏว่าอีกวันเช้าเช้ามามอบบุกทำเนียบนะครับแล้วก็ เริ่มนะครับกระจายตามจังหวัดต่างๆนะครับเกมก็จะมี2เกมอย่างที่ว่าแต่จึงมีอีกเกมหนึ่งนะครับตามตรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560ที่ไม่ได้เขียนโดยคุณมีชัยลิชุพันธ์ <c oughs> นะครับเขียนโดยกลุ่มคนคณะหนึ่งที่เรียกว่านายอินนะครับก็มีการนำมาแก้ไขหลังจากมีการลงประชามติและก็มีการประกาศใช้ และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะครับที่เขียนระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยสวัสดีครับมาพบกับผมเทิศักดิ์จยมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พน้นเรื่องของม็อบที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนกันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีการบุกทำเนียปบประาลมีการเผาภาพนายกรมตรีมีการชุมนุมต่างจุดต่างๆเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนซึ่งมีทั้งม็อบนะฮะที่ไปพบผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ม็อบ ต่อต้านาบาลซึ่งเป็นฝั่งของกลุ่มนิสิตนักศึกษา ค้างไว้นิดหนึ่งพี่ค้างไว้นิดหนึ่งพี่แดงหาเพลสให้หน่อยเพลสเพลสขาว พี่พี่ขอขอป้ายเข้ามาในอีกนิดนึงได้ไหมไป้ายป้ายเข้ามาอีกนิดนึงเข้ามาเข้ามาอีกนิดนึงโอเคครับโอเคครับค้างไปเลยค้างไปเลยโอเคครับสวยมากเก็บไว้ให้ก่อนแล้วกันกบนนนอะะะคขุาัสวยครับสวยสวยสวยอยู่แล้วพี่ พวกกับผมมาวันนี้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ไม่มีพักไม่มีพวกเป็นประชาชนธรรมดาธรรมดาที่เป็นห่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยประเทศไทยอยู่รอดมาได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์อยากจะฝากบอกพ่อแม่พี่น้องครับที่กับผมใช้คำว่า อยู่รอดมาได้ก็ผมจะยกะตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังว่ารองดูประเทศข้างเคียงของเรานะครับลาวขเขมรเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนเีเซียมาเลเซียสิงคโปร์แม้กระทั่งประเทศอินเดียตกเป็นเมืองขึ้นของตะวันตกมีแต่ประเทศไทย ที่รักของพวกเราที่อยู่รอดมาได้เพราะความเฉลียวฉลาดวิสัยทัศน์ของสถาบันพระมากกัตริย์ในสื่อสังคมนะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าตอนนี้ม็อบมีสองนะครับม็อบแรกนะครับเป็นม็อบกลุ่มที่อ้างว่าเป็นเยาวชนปลดแอกมีการชุมนุมตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆ <c oughs> นะครับมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหนัก แต่กับอีกม็อบหนึ่งก็เป็นม็อบของคุณสาธิตจะเรียกว่าม็อบก็ไม่ใช่นะฮะไปพบกับผู้มีชาชการหารสูงสุดแล่เขาไปผู้มีชาการหารบกนะครับพบ,พบกับพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ก็อย่างที่พลเอกอภิรัตบอกมีการจับจ้วงสถาบันพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านักศึกษาต้องยึด3ประการชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสําคัญนะฮะ ตอนนี้ก็ปรากฏว่ายังไม่มีการดำเนินคดีกับกลุ่มนิสิตเรืศึงสานะครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่เพนกวินไปฉีกรูปผู้บัญชาการทหารบกที่กองทัพบ,บกนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างท่าทีว่าจะดำเนินคดีหรือไม่แต่ตอนนี้ที่แน่ๆนะเพนกวินก็โดนไปหลายคดีแล้วนะครับก็มีแววที่อาจจะโดนคดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองทั้งนั้นนะครับคุณส่วนจําได้ไหมครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ว่าสถานการทางการเมืองจะหนักขึ้นตามลําดับนะครับในเฟสกลางนะครับและผมก็เรียนว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะครับยุทธการที่ชื่อไวรัสพิณาศประชาชนพ้นภยัยจะกแก้ปัญหาทั้งสังคมเศรษฐกิจและการเมืองรวมทั้งการต่างประเทศสิ่งที่รัฐบาลกําลังเดินอยู่ตอนนี้ผมเรียนตรงๆว่าในเฟสกลางผิดทาง เฟสแรกกล้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ัทิ้งต่างๆเนี่ยทำมาถูกแล้นะครับมาช้าในเฟสหกที่ต้องเปิดประเทศจำเป็นต้องเปิดให้เปิดไม่ได้เพื่อเศรษฐกิจของประเทศอันนี้เขก็เริ่มพูดแล้วอย่างที่ผมเรียนไว้เฟสกลางนะครับเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับปฏิรูปประเทศและกาการพัฒนาเศรษฐกิจการปฏิรูปประเทศคําถามคือทําไมต้องมาก่อน นะครับที่ผ่านมาเราประสบความสําเร็จในเฟสแรกเพราะคนไทยนั้นสามัคคีกันพอมาเฟสกลางผมรู้อยู่แล้วฮะัเหมือนจะต้องเกิดความแตกแยกเพราะมีการอ้างทฤษฎีของอันโตนิโอกัมชีนะครับอ้างของทฤษฎีของคาร์มาร์อ้างการปฏิวัติฝรั่งเศส <c oughs> นะครับเ <c oughs> พื่อที่จะให้ประชาชนลุกคือระหว่างข้อต่อโควิดเนี่ยนะครับล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองผมทราบอยู่แล้วนะครับพอทราบอยู่แล้วเนี่ย จึงออกยุทธการนะครับปฏิรูปประเทศในในเฟสกลางนะครับปฏิรูปประเทศนะครับเรื่องตั้งท้องถิ่นแล้วก็เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจผมเรียนย้ำว่าในยุทธการเฟสกลางเนี่ยจะต้องทำนะครับสิ่งแรกคือ1ปฏิรูปพลังประชารัฐตต้องเอาอุตมะออกไปนะครับแล้วก็เอาบิ๊กป้อมมาเป็นหัวหน้าพักนะครับเฟสกลางนี้นะครับในภาคปฏิบัติการ พรรครวมพลังประชาชิไทยต้องปฏิรูปหมอมเต่าต้องออกไปต้องเชิญทนประาาธิตดมานะครับแต่ท่านก็ยังคงให้ลูกน้อง <c oughs> ของกำนันสุเทพมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับในเรื่องของการปฏิรูปผมเสนอให้ตั้งสภาปฏิรูปประเทศเพื่อให้ทุกฝ่ายที่จะมีความขัดแย้งกันเข้าสู่สภาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้มอบยุติ โดยเชิญดเตรอาทิตย์อุไรลัตมานะครับเป็นรองนายยมตรีและรัฐมนตรีมหาไทยและก็เชิญคุณสุประชัยพณนิชพักค,ค,คุณกรจติกาวนิตและคุณบรรทุนรับสัมมาดูเรื่องของเศรษฐกษิจแต่ปรากฏว่าท่านก็ไปเชิญพักพวกคนของท่านมานะครับคนที่ท่านรู้จักผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถสั่งได้สิ่งที่ตามมาก็คือเกมการเมืองจึงเป็นเช่นนี้แหละนะครับสถานการณ์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไง นะครับสถานก,การณ์จากนี้ไปฟังให้ดีนะครับ <c oughs> มันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นไอแมวจะเก่อกรัร้ลยนะครับจะแกงป่าหินตอนนี้ก็คงเห็นแล้วนะครับจัดการชุมนุมเป็นจุดๆแล้วก็จะมาชุมนุมในกรุงเทพมหานะครนะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์สนาดเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี2552 และปี2553นะฮะพูดซ้ำพูดอีกพูดแล้วพูดอีกนะมันก็เลยมีความรู้สึกกับลำคาญเมื่อนนะครับมันจะเกิดขึ้นอีกนะครับจุดที่จะมีการชุมนุมคือหนึ่งทเนียธบธราล2ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย3สภาและแหล่งที่นายกรัฐมนตไปรประชุมนายุคกัตบาลอภิสิทธิ์เวชาชีวะเขาให้คนไล่ตามรถของนายอภิสิทธิ์เวชาชีวะและทุบทําลายรถของคุณอภิสิทธิ์และคณะของคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะ ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยเหตุการณ์ม็อบชนม็อบเคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือไม่นะครับที่มีคุณสาธิตมาโอกาสจะเกิดม็อบชนม็อบเป็นไปได้สูงเพราะมีการละเมิดจาบจ้วงสถาบันจึงเป็นที่มาของจตุพรพรมพันธ์จึงมีการเตือนว่าระวังนะครับพลาดแล้วที่ไปจาบจ้วงสถาบันนะครับ แต่ผมเคยเรียนแต่แรกว่าม็อบคราวนี้ไม่ใช่มาขับไล่เฉพาะพลเอกประยุทธ์แต่เขาจะลุกต้องการที่จะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่เป้าหมายของเขาก็คือตีกันเกมเพื่อเพื่อไม่ให้พระมหากรรษัตริย์ทรงใช้พระาอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะคือสิ่งที่เขากําลังทําอยู่ตอนนี้ตอนนี้จะเป็นยังไงถ้าปลายทางถ้าดาเนินเดินไปเกิดความขัดแยง้งไปขัดแย้งมาเกมมันจะบีบ เป็นสองสามลักษณะลัก <c oughs> ษณะที่หนึ่งนะครับพลเอกประยุทธ์ลาออกจากตําแหน่งโดยไม่มีการยุบสภานั่นหมายความว่าจะต้องมีการสรรหานายกฐมตรีใหม่สอสอสอวอยังคงอยู่ต่อไปพอสรรหานายกคมตรีใหม่เสียงส่วนใหญ่ก็จะมาจากพลังประชารัฐพรรครัฐบาลและ <c oughs> นะครับสวนะครับ นายกรัยมใหม่จะมาได้2ทางครับหจากผู้ที่ถูกเสนอชื่อจากภาคการเมืองต่างๆในช่วงก่อนขารเลือกตั้งและ2มาจากคนนอกนะฮะเอาหลักก่อนนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ประกาศยุบสภานั่นหมายความว่าสสที่มีหลักในการบริหารอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในสภาณปัจจุบันก็เป็นอันยุติสิ้นสุดลงกรรมธิการต่างๆก็สิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติ นะครับเมื่อสิ้นสุดและยุติลงอัตโนมัติก็จะให้มีการเลือกตั้งนะครับพอจัดให้มีการเลือกตั้งก็เสร็จไอแมวสังเกตไหมฮะสิ่งที่เขาเดินมอบตอนนี้เขาก็รียกร้องว่าจะต้องมีการเลือกตั้งเพราะเขาได้เปรียบการที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาให้ตั้งกันมาที่การขึ้นมาเพื่อรับฟังความคิดเห็นของกลุ่มนิสิตน,นักศึกษา นะครับและปรากฏว่าฝ่ายค้านคว่ำบาตไม่เอาด้วยนะครับหลังจากนั้นหนึ่งวันม็อบบุกทำเนียบรัฐบาลเผารูปพลเอกประยุทธ์<ฮ>ผมเรียนว่าหลักคิดของท่านผิดอย่าทำยิ่งทำยิ่งเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองนะครับวันนี้ทำปุ๊บนะครับ อีกวันผมเขียนบทความสั้นๆนะอกว่าเป็นหลักคิดที่ผิดและจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองปรากฏว่าอีกวันเช้าเช้ามามอบบุกทำเนียบนะครับแล้วก็เริ่มนะครับกระจายตามจังหวัดต่างๆนะครับเกมก็จะมี2เกมอย่างที่ว่าแต่จึงมีอีกเกมหนึ่งนะครับตามรัฐมนูนพุทธศักราช2,560ที่ไม่ได้เขียนโดยคุณมีชัยริชุพันธ <c oughs> ์นะครับ เขียนโดยกลุ่มคนคณะหนึ่งที่เรียกว่านายอินนะครับก็มีการนํามาแก้ไขหลังจากมีการลงประชามติและก็มีการประกาศใช้และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะครับที่เขียนใระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยนะครับแล้วก็มีข้ออื่นๆอีกมากมาย นะครับที่เขียนเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องกรณีกรณีเกิดวิกฤตพระมหากษัตริย์จะทรงมาแก้ไขปัญหาทางออกก็จะเป็น3ลนักษณะนะครับการแก้ไขปัญหาของพระมหากษัตริย์ก็เป็นไปตามจารีตประเพณีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทึ่เขียนอยู่ในตำานูนอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่า3ทางที่ว่าคือ1นึ่งพลเอกประยุทธ์ลาออก 2. ยุบสภา3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระราชอำนาจในการแก้ไขปัญหาฝั่งไอ้แมวกําลังเดินเกมพยายามเล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อป้องกันไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจจึงมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งต้นตอของกลุ่มรัฐไทยใหม่ก็มาจากจา,กจา,กจากรุพงษ์เรืองสุวรรณเป็นหัวหน้ากลุ่มรัฐไทยใหม่ของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นีนรัฐมนตรีมหาไทยในสมัยยิ่งรักเป็นคนของทักษิณตอนนี้หลบหนีอยู่ต่างประเทศนะครับที่มาปักธงรัฐไทยหมงรัฐไทยใหม่นะครับรัฐบาลจะแจ้งดับนักศึกษาก็กลัวเป็นเหตุเหมือน14ตุลาไม่แจ้งจับมันก็บุกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เกมมันกนําลังบีบพลเอกประยุทธ์ทางออกผมบอกไปแล้วนะครับว่าทำอย่างที่ผมบอกคือไปเชิญสีท่านมา แล้วแก้ปัญหาเรื่องของการปฏิรูปประเทศก็จะเกิดความสมัครคีนะครับทุกคนจะสมัครคีไปเถียงกันในสภาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะปฏิรูปโน่นนี้นั่นไปว่ากันในสภาปฏิรูปประเทศแห่งชาติม็อบก็จะหายไปจากถนนนะครับแต่ถ้าท่านเดินเกมด้วยการตั้งกันมาที่การรับฟังความคิดเห็น มันจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองและฝ่ายค้านหรือฝ่ายดักสินจะไม่เอาด้วยเกมการเมืองจะรุนแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเดินอย่างที่ผมเรียนไว้ไปเชิญสีท่านมาสังคมเศรษฐกิจการเมืองการต่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตั้งแต่วันที่1นึ่กรกฎาคมพุทธศักราช2563ผมเรียนไว้ฉับตามองให้ดีคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์จากดีจะกลายเป็นร้ายจากชอบจะกลายเป็นชังจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมครับการเมืองมันมีเวลามันมีจังหวะมันมีช่วงของมันที่ผ่านมาช่วงโควิด19ในเฟสที่หนึ่งนะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนา โอ้ภาพลักษณ์ดีมากจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับตอนนี้โดยหลักการเห็นด้วยทั้งสองฝ่ายนะท่านบริวระยุทธ์ท่านก็เห็นด้วยนะครับดูสัญญาณทางการเมืองก็รู้ท่านก็เลยตั้งกรรมการปฏิรูปขึ้นมา13ด้านซึ่งผิดท่านก็พยายามไปทาบทามคนนั่นคนนี้ขึ้นมานั่นเป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็ ท่านกำลังเตรียมพร้อมการเลือกตั้งท้องถิน่นึ่งกำลังอยู่ระหว่างการแบ่งเขตโอเคในหลักการเห็นด้วยตอนนี้จะเอาคนตัวเองเข้าไปกันเองการเอาคนตัวเองเข้าไปเนี่ยผมเรียนว่าเป็นนิ่กติบซัมเกมในเชิงการปฏิรูปประเทศนะครับจะต้องปฏิรูปพลังประชารัฐรวมพลังประชาชาตไทย นะครับและตั้งสภา,าปฏิรูปไม่ใช่ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปบบคอหักอะไรมาอีกนะครับเพราะจะเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเชิงการต่อต้านการเข้าเฟดกลางนะครับในยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพลภัยนั้นเฟดแรกเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกล่าสุดองค์การนานามัยโลกนะครับมาถ่ายทำสารคดี ยกตัวอย่างเป็นตัวแบบเลยเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิดได้ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผมเรียนอธิบายว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ต้องเปิดประเทศแบบมีเงื่อนไขซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าเฟสหกนะครับคือเข้าประเทศอย่างมีเงื่อนไขต้องมีใบโน่น no. นี่นั่นมาจะต้องมีวาลันตีมานะครับจะต้องมีสิ่งที่ ที่พักอาหารที่เขาสามารถเลือกได้แหล่งท่องเที่ยวที่เขาจะเลือกได้แต่ก็ต้องอยู่กัโกโรค14วันนะครับมีใบรับรองแพทย์อย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าอย่างประเทศไทยได้ไม่ใช่เฉพาะ VIP ไม่ใช่เฉพาะนักลงทุนคนทั่วไปก็เข้ามาได้หลักการเดียวกันสำหรับชาวต่างประเทศสายการบินก็จะบินได้ก็น้อยลงหน่อยแต่ยังไม่น้อยเปอร์เซ็นะครับก็จะดีขึ้นตามลําดับ นะครับอันนี้ตามหลักการก็ทํามาถูกละนะครับในเฟสกลางแต่ว่าในเรื่องของการที่จะเข้าสู่เศรษฐกิจให้มันดีขึ้นสมบูรณ์ร้อเซเทคนิคอันหนึ่งนะครับผมเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะฮะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะในยุทธการไวรลัสพินาศประชาชนบนไปที่เราผ่านมาได้4เดือนเนี่ยเทคนิคที่สําคัญเลยคือความสมรูในเฟสแรกนะครับในเฟส กลางในเฟสที่2หรือระยะกลางเนี่ยการปฏิรูปคือการสร้างความสมัครใจถ้าเราไม่มีความสมัคคีเราไม่สามารถที่จะเดินเกมต่อเพื่อที่จะเข้าสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ผมถึงบอกว่ารู้อยู่แล้วพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องเกิดปัญหาแบบนี้จึงออกแบบรูปแบบการบริหารจัดการประเทศแบบนี้ขึ้นมานะครับบางคนถามโอ้ยสภา ปฏิรูปประเทศมันจะมาจากไหนมาด้วยวิธีไหนไม่ยากครับนะครับก็สามารถที่จะพอไปเชิญ4ีท่านมานะฮะสีท่านนั้นมาก็จะต้องออกพรกพร,ระราชกําหนดโดยรัฐบาลประกาศขอออกพระราชกําหนดตั้งสภาขึ้นมานะครับแล้วก็ออกสภาปฏิรูปขึ้นมาก็แทนที่ว่าจะไปเถียงกันนอกสภาก็มาเถียงกันในสภา500คนเอาเผื่อเพื่อไปเลยมันห้าคนไปเถียงกันในสภาซนะจบนะครับมอบก็หายนะครับ เรื่องเศรษฐกิจก็ไปได้พอเอาคุณสุประชัยมาเอาดรอาทิตย์มาคุณกรมานะครับคุณบรรทุนมาความเชื่อมั่นก็จะกลับคืนมาโดยอัตโนมัตินะครับเห็นไหมสิ่งนี้คือเทคนิคทางการเมืองกลยุทธ์ทางการเมือง,ยง,งอย่างไรก็ตามก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์นะครับท่านจะาพิจาผมก็เป็นผู้ชมมีความรู้น้อยนะครับเป็นคนบ้านนอกนะไม่มียศไม่มีตําแหน่งไม่มีราคา นะครับแต่ถ้าเดินเกมต่อไปเรื่อยๆมันจะเกิดการหนองเลือดเกิดการประทะกันเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีการสูญเสียเสมอขอบคุณที่บอกต่อกขอบคุณที่แชร์ต่อกขอบคุณที่เล่าต่อกขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิดวัฒนาสวัสดีครับ ทุกความรู้สึกทุกความสำนึกทุกลมหายใจด้วยปัดนิธานที่แสนยาวไกลยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดินแม่ใจต้องเจ็บแม่กายต้อง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไปด้วยความพักดีที่แสนภูมิใจตราบถึงชีพวายปรีกายจนวันสิ้นลมรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทยรัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่คู่เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม่ใจต้องเจ็บแม่กายต้องเสียงก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาดทุกชาติไปด้วยความพักดีที่แสนภูมิใจตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลมรัฐธบุรุษ ในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดินผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทยรัฐาบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐาบุรุษในตำนาน สองรัชกาลห้าแผ่นดินผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจรัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่คู่เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ใจไทยตลอดกาล